เหรียญใบมะขามจิ๋วแต่แจ๋วนี้ไว้รุ่นแรกของวัดดอนใหญ่ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแล้วก็ถูกหวยใหญ่ร่ำรวยใหญ่นะครับกับพี่น้องของเราใครอยากได้เหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณในตำนานเหรียญจิ๋วแต่แจ๋ว มาด่วนนะน้องจ๋า นะเป็นชุดนางไม่ตามโมดาพุทธานิทานียะโยนโมทายะนะมะพุทธาจามะกสานาคาลิติยสัมวิสุโลสุปังพุทธ ผู้ใหญ่งานเยอะโอเคขอบคุณครับเอาไหมคุณเจ้ามงคลให้เรา อันนี้ความหมายของการลงยานะที่หลวงพ่ออาจารย์ช้างได้จัดสร้างวัตถุมงคลปู่ท้าว
พี่ได้เอ่อได้โชคยังไงพี่เห็นบอก
เป็นรุ่นแรกด้วยนะเก็บรักษาให้ดี
อ่า
มาครั้งเดียวได้เลยเหรอ
อ่ะอย่าลืมลูก
ใช่ใช่ครับ
น้ำไม่ตามโมดาพุทธา
อ่าผม
อืม
มาอาอุเพียงอิติโสภควาโยมะละทางโยท้าวเวสสุนมานังสุขังหลังสุโตนะโมพุทธายะ
มีโอกาสได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัด อ่าครับแล้วก็ผมก็ได้มาเขียนในกระดาษแดงผมขอพรในสิ่งที่ผมคิดว่าผมทำด้วยตัวเอง
นามพระธาตุมะกสานาคาลีติขอบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเหรียญ
แทบจะไม่ได้
จำปีสีแดงมหาอำนาจวาสนาบารมีโชคดีร่ำรวยที่น้องสาวได้เล่าข้อไปบูชาต่อไปนี้นะน้องสาวจะไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนด้วยความกังวลด้วยจนสุขายจะมีหลวงปู่มหาศิลาบารมีพ่ออาจารย์ช้างวัดดอนใหญ่บารมีพ่อปู่ดอนใหญ่หลวงพ่อดำสำริดหลวงพ่อเจดีบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณ
แต่ผมก็ได้ลองขอไปครับห้าข้อหลักๆหนึ่งผมก็เป็นหนี้อยู่ก็หลากหลายหมื่นบาทผมก็บอกของ บอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้ผมปลดหนี้ได้ สองขอให้ผมได้มั่นกับแฟนให้ได้
อืม
ดูแลน้องสาวให้มีความสุขกายสุขใจขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีเสน่ห์
เพราะว่าเขตเส้นใต้ก็ผมต้องมั่นภายในสิ้นปี
อืม
เมตตาโชคลาภเรียก
ที่ที่แล้ว แล้วก็ขอให้ผมได้รถ
เรียกโชคเรียกลาภมีเงินมีทองมีทรัพย์ด้วยความโชคดีขอให้
อ่าขอให้ผมได้จับเงินแสน
อืม
ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐี
อ่าแล้วก็ขอให้ผมได้บ้าน
เป็นเศรษฐี
อืม
ตอนนี้ผมได้ไปสี่ข้อแล้ว
มหาเศรษฐีในอนาคตข้างหน้านี้ขอให้
ผมเลยมาแก้มาแก้บนให้ท่านก่อนครับ
รวยลุกโชคดีเฮง
แล้วก็อยากจะมา
อืม
ขออ่า
ขอพรซ้ำว่า
ขอขอมือนะเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่
ขอให้ผมได้บ้านแล้วขอให้ได้เงินล้านเร็วๆ
ขอมือ
ตอนนี้ผมผมมาทำให้ท่านเรียบร้อย
คือมาครั้งครั้งเดียวนี่บินด่วนมาจากเห็นบอกบินด่วนมาจากภูเก็ตเลยเหรอ
นักตามโบราณผู้พันในการยะโยนโมพุทธายะนะมะพะ
ใช่ครับผม รีบมาเลยครับ
อ๋อ
ธรรมกสานาคาลิติสังวิโยสุปาพุทธะมาอาหุ
เพราะว่าจะจะไม่ปล่อยไว้นานเพราะว่าผมได้ในสิ่งที่ว่า
เพียงขอบารมีมาคำมือไม้ใส่มาขามรุ่นแรกของวัดใหญ่โดยมีผู้มหาศิลาสิริจันโทบารมีพ่ออาจารย์ช้างวัดใหญ่ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต่อไปนี้พี่สาวจะไม่
มันเป็นปาฏิหาริย์สำหรับผมเพราะว่าผมพยายามทำมาทุกอย่างแต่ยังไม่สำเร็จแต่ว่าพอได้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดดอนใหญ่อะ ผมผมได้รับแบบอย่างปาฏิหาริย์นะครับผมครับผม
มันมันรวดเร็ว
อดไม่อยากไม่ยากไม่จน
เลยเชื่อโดย
มากมัน
ความกังวล
อัตโนมัติ
มันมันเป็นการแบบว่า
จนใจเป็นพุทธาสวมใส่
ครับผม
ไหลมาเรื่อยๆ
มาคำมือมงคล
ใช่
เหมือน
นี้จะมี
ครับ
ที่
อืม
ค้าการเรียกโชคเรียกลาภมีเงินมีทองเรียกทรัพย์เรียกความโชคดี
ที่ว่าเราแบบพยายามที่จะขายแล้วมัน
ครับ
กิจการต่างๆขอประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง
ก็ขายไม่ได้แต่เรามาวัดอะ เรามาบนแบบเนี้ย
มีความโชคดีมี
อ่า
อยู่เฉยๆมันก็ดันขายได้
ชัยขอให้เป็นเศรษฐีมหา
อืม
หวยที่เราไม่ได้ถูกตั้งนาน
เศรษฐีแล้วก็ ถูก
ไม่เคย
มันก็
หวยใหญ่เด้
ถูกเลยสามตัวผม
ถูก
อ
อะไรแบบเนี้ย
ไม่เคยถูกเลยในชีวิต
สวยเลย
อืม
ผมพอออกรถมาหวยก็ไปออกเลขทะเบียนรถที่ว่าผม
อ่ะประเคนนะ อ่า
ใช
ขอให้ได้กับ
่
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ผมก็เลยเชื่อว่า
คือมันไหลมาเรื่อยๆไม่ว่าจะลดลดเราก็ออกได้เลย
ครับเป็นความโชคดี
อืม
หวยก็ถูก
ครับ
ที่ก็ขายได้
เรียนเชิญพี่อ้อมนะที่เดินทางมาด้วยนะ
มันก็เลยแบบ มันประหลาดใจอ่ะ
ใช่
วัน
เราก็แบบ
ครับ
นี้ขอให้
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของได้มั่น
พี่อ้อมท่านทั้งหลายนะ
ใช่ครับ
ใช่
ตามหวังนี่คือดีใจที่สุดแล้วใช่ไหม
เดินทางเข้า
ดีใจมากเลย
ใช่
สู่
ครับผม
อ๋องั้นก็ขอให้ชีวิตราบรื่นเป็น
ลานบุญวัดดอนใหญ่ขอบารมีพ่อปู่ดอนใหญ่หลวงพ่อดำสำริดหลวงพ่อ
อ่ามีความ
อ่า
ใจดี
สุขตลอดไปนะครับ
บารมีปู่
ครับ
ค่ะ
ท้าวเว
ผม
มีลูกมีหลานเต็มเต็มบ้านเต็มเมืองนะ
สสุวรรณบารมีสมเด็จพระยานโต
ครับ
ค่ะ
พนมศรีบารมี
โอเคสิ่ง
ขอบคุณมาก
ค่ะ
นี้คือสิ่ง
รุ่น
ครับ
ที่อยากได้ที่สุดใช่ป่ะ
หลวงปู่ทวดนะ
ได้ค่ะ
ใช่ครับ
และมี
โอเคขอบคุณครับ
ได้ครับครับ
กษัตริย์ไทยทุกพระองค์โดยเฉพาะเข้าพิธีสวดพันยักษ์นี่
ค่ะ
โอ้ยทุกคนจะมีความเจริญรุ่งเรือง นะนะ อ่าจับจอง
รูปแล้วได้ ตรงกับเลขทะเบียนนี้ เหลือเชื่อไหม
ใช่ผมขนลุก
เออ อือหือไม่น่าเชื่อนะ โอเคครับ
แหมบอกว่าใครคณะกรรมการไปลำหน้าหน้าหน้านะบวชมหาบาจะให้เราขอให้โชคดีทุกคนนะในการมาทำบุญที่วัดดอนใหญ่ที่สาธารณจักรเดี๋ยวปัจจัยไว้ก่อนไม่เป็นไรหนึ่งร้อยทาง
เห็นว่าวันนี้มาแก้บนกันเหรอครับผม
ไม่ตกไม่ต่ำไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จน
ใช่ค่ะ
แก้บนเรื่องอะไรครับผมพอบอกได้ไหม
กว่าใครจะเรียกโชคเรียกลาภเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์จะมีเมตตามหานิยมต่อผู้หลักผู้ใหญ่จะมีเมตตามหานิยมต่อผู้อื่นในการค้าการขายธุรกิจต่างๆขอประสบความสำเร็จความร่ำความรวยความเฮงความปังขอให้
พอดีขออ่าเกี่ยวกับเรื่องการงาน กับองค์ท้าวเวสสุวรรณไปค่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จ อย่างอย่างที่เราขอแล้วก็เลยอ่ามาแก้บนในวันนี้
คืองานมันสมัครยากหรือไงครับผม
ถูกหวยใหญ่ร่ำรวยใหญ่เพียง
อ่าก็คือขอองค์ท้าองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณว่าอยากได้งานแถวแถว่บ้านก็คือบ้านของหนูอยู่ตรงคลองแปดธัญบุรีอะค่ะ
สุดยอด นี ต้องแบบนี้ สวยงามอลังแท้
ตอนนี้ที่หนูได้งานหนูได้ตรงอ่า
จบปัจจัย ที่หลัง
เซมิเล็กทริอิเล็กทรอนิกส์อยู่ตรงนี้เลยค่ะข้างๆเลยค่ะใช่ค่ะ
มาแล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่ วันนี้จะได้ของดีกลับบ้าน
อ๋อของ
ก็คือ
แล้วเนี่ย
งานใกล้
ได้ใกล้เลย
ไม่อยากได้
อ๋อได้งานใกล้
ใช่ค่ะ
เหรอเนี่ย
บ้าน
ใช่ค่ะ
รุ่นจิ๋วจ่าแจ๋วเป็น
สำเร็จก็เลย
พอดีเลยมา
สามเหรียญ
มาแก้บนในวันนี้ค่ะ
สามเหรียญ
ขอไปนานไหม
อะไรนะคะ
ขอนานไหมครับผม
เขาเรียกกดใบมะขามสุดยอดแห่งเล็กพริกหนูในตำนาน
ไม่ค่ะ เอ่อ อย่างหนูขอ อันนี้สมมติว่าหนูขออาทิตย์ที่แล้วแล้วก็ภายในอาทิตย์นั้นก็คือได้เลยค่ะ
ครอบจักรวาลทั้งเมตตาค้าขายธุรกิจการงานจะราบรื่นไหล
อ๋อโชคดีจังเลย
ใช
ลื่น
ค่รับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
หนึ่งร้อยบาทมาที่หลาแบมือ อ่า อ่า ของดีแน่นอนของปู่ศิลาปลุกเสกนะ ก็จะได้เริ่มขึ้นในวันเสาร์ห้านะวันมงคลนะ
น่าสิเขียนใหม่เนาะเว้ยเนาะ